เคยไหมคะ เวลาทะเลาะกับคนที่เรารัก แล้วอยู่ๆเขาเงียบใส่เรา ไม่พูด ไม่ตอบ ไม่สบตา ไม่อธิบายอะไรเลย เหมือนเรากำลังพูดอยู่คนเดียวในห้องที่ไร้เสียงสะท้อน ความเงียบแบบนั้นมันไม่ได้แค่ทำให้เราอึดอัด แต่มันทำให้ใจเราค่อยๆ แตกออกเป็นเสี่ยงๆ โดยที่ไม่มีใครได้ยินเสียงแตกนั้นเลย ตอนแรกเราอาจปลอบใจตัวเองว่า เขาคงแค่ต้องการเวลา เขาอาจอยากอยู่คนเดียวเพื่อสงบใจ แต่เมื่อวันแล้ววันเล่าผ่านไปโดยไม่มีคำพูดใดๆกลับมา ความเงียบที่เคยคิดว่าเป็นการพัก มันกลายเป็นการลงโทษโดยไม่รู้ตัว พี่จ๋าเชื่อว่าหลายคนเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายเลือก เงียบ แทนที่จะคุย ปล่อยให้เราคิดไปเองทุกอย่างว่าเราผิดตรงไหน ทำไมเขาถึงไม่พูด ทำไมถึงเฉยชา ทั้งที่เมื่อก่อนเขาเคยพูดทุกเรื่องกับเรา แต่ตอนนี้เขากลับปิดประตูใส่หน้าโดยไม่ต้องพูดคำว่าลาแม้แต่คำเดียว ความเงียบมันไม่ใช่แค่ไม่มีเสียงนะคะ แต่มันคือเสียงของความเย็นชา เสียงของการตัดขาด เสียงของความไม่แคร์ที่แผ่วเบาแต่ทรงพลังจนทำให้หัวใจเราแหลกได้ โดยไม่ต้องแตะต้องเลยสักนิด หลายคนบอกว่า ดีกว่าเถียงกัน ดีกว่าพูดคำแรงๆ แต่ในความเป็นจริงนะคะคำพูดที่ร้ายแรงอาจทำให้เราน้ำตาตกเพียงชั่วคราว แต่ความเงียบนั้นมันทำให้เราตายทีละน้อย เพราะมันคือการถูกปล่อยให้อยู่ในความไม่แน่ใจ เราไม่รู้ว่าเขายังรักไหม เขาแค่โกรธ หรือว่าเขาหมดใจไปแล้ว ความไม่รู้ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ฆ่าความสัมพันธ์ได้ช้าที่สุด แต่แน่นที่สุด ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า SilentTreatment หรือการลงโทษด้วยความเงียบ ซึ่งเป็นการสื่อสารรูปแบบหนึ่งที่คนใช้เพื่อควบคุม หรือสร้างอำนาจเหนืออีกฝ่าย ฟังดูเหมือนไม่รุนแรงนะคะ แต่ความจริงมันคือการทำร้ายทางอารมณ์อย่างแยบยลที่สุด เพราะมันทำให้คนอีกฝ่ายรู้สึกว่า ตัวเองไม่มีตัวตนพอจะได้รับคำพูดจากคนที่รัก มันบั่นทอนคุณค่าในใจทีละน้อยทำให้คนที่เคยมั่นใจเริ่มสงสัยในตัวเอง เริ่มคิดว่า หรือฉันไม่ดีพอ หรือฉันเป็นปัญหา จนสุดท้ายจากความรักกลายเป็นความกลัว และจากความกลัวกลายเป็นความเงียบอีกชั้นหนึ่ง ที่ต่างฝ่ายต่างไม่กล้าพูด บางคนใช้ความเงียบเพราะ กลัวจะพูดแล้วเจ็บ แต่บางคนใช้ความเงียบเพราะ รู้ว่ามันทำให้อีกฝ่ายเจ็บกว่า และนั่นคือเส้นบางๆระหว่าง การพักใจกับการทำร้ายกันอย่างเงียบๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกถึงหัวใจของเรื่องนี้ค่ะ ว่าทำไมยิ่งเงียบ ปัญหายิ่งบานปลาย และจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง SilentTreatment มันบอกเราอะไรบ้าง เกิดจากอะไร ทำไมมันถึงทำร้ายคนได้มากกว่าคำพูด และที่สำคัญที่สุด ถ้าเราเป็นคนที่ถูกเงียบใส่ หรือเผลอเป็นคนเงียบเองโดยไม่รู้ตัว เราจะเริ่มเปลี่ยนวงจรนี้ได้อย่างไร เพราะสุดท้ายแล้ว ความเงียบมันไม่ได้เป็นคำตอบของทุกปัญหาเสมอไปนะคะ และบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่ากำลังปกป้องหัวใจตัวเอง มันอาจกำลังผลักหัวใจอีกดวงให้ห่างออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ หลายคนอาจคิดว่าการเงียบคือการหลีกเลี่ยงการทะเลาะกัน หรือการไม่อยากพูดคำแรงๆออกไปในตอนที่อารมณ์ยังไม่สงบ แต่จริงๆ แล้ว SilentTreatment มันลึกและซับซ้อนกว่านั้นมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่ความเงียบที่เกิดจากความสงบ แต่มันคือความเงียบที่ถูกออกแบบเพื่อให้ใครบางคนรู้สึกผิด เป็นความเงียบที่แฝงไว้ด้วยเจตนาในการควบคุม บางครั้งคนที่ใช้มันอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือสร้างอำนาจเหนืออีกฝ่าย ในเชิงจิตวิทยา SilentTreatment คือรูปแบบหนึ่งของ emotional manipulation การควบคุมทางอารมณ์แบบไม่ต้องพูด แต่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด สับสน และพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความเงียบนั้นจบลง มันคือเกมที่ไม่มีการประกาศว่าใครเริ่มก่อนนะคะ แต่ทุกคนรู้ดีว่ามันกำลังเกิดขึ้น บางทีเขาไม่อ่านข้อความ บางทีเขาเดินผ่านเราในบ้านแต่ไม่พูด ไม่สบตา ไม่ตอบ ไม่แม้แต่จะหันมามอง เหมือนเรากลายเป็นอากาศธาตุทั้งที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน สิ่งที่อันตรายคือ คนที่ใช้ SilentTreatment มักจะรู้ดีว่าความเงียบของเขามีพลัง เพราะมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไร้ค่าโดยไม่ต้องพูดคำใดเลย มันคือการลงโทษแบบเยือกเย็น ที่ทำให้อีกฝ่ายเจ็บแบบไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิด และเมื่อเวลาผ่านไป คนที่ถูกเงียบใส่มักจะเริ่มปรับตัวด้วยความกลัว กลัวจะพูดผิด กลัวจะขัดใจ กลัวจะโดนเมินอีก จนสุดท้ายกลายเป็นการยอมจำนนทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัว ในความสัมพันธ์หลายคู่ SilentTreatment เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่นไม่ตอบไลน์เวลาโกรธ หรือทำเป็นไม่เห็นเวลาอีกฝ่ายพยายามคุย แต่เมื่อมันเกิดขึ้นบ่อยๆ ความเงียบจะเริ่มกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก มันกลายเป็นรูปแบบของการควบคุมโดยไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องใช้คำพูดแย่ๆ แต่ผลลัพธ์กลับลึกและยาวนานกว่านั้น เพราะคนที่ถูกกระทำจะค่อยๆ สูญเสียความมั่นใจในตัวเอง บางคนใช้ความเงียบเพราะไม่รู้วิธีการจัดการอารมณ์ บางคนใช้เพราะมันง่ายกว่าการเผชิญหน้า แต่บางคนใช้เพราะมันได้ผล พอเงียบอีกฝ่ายจะเริ่มง้อ เริ่มยอม เริ่มพูดขอโทษ ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าผิดตรงไหน นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ SilentTreatment เริ่มเปลี่ยนจากพฤติกรรมปกติ กลายเป็นเครื่องมือในการควบคุมความสัมพันธ์อย่างเงียบๆ สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่มักใช้ SilentTreatment ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนเลวหรือจงใจทำร้ายเสมอไปนะคะ หลายครั้งมันเกิดจากรูปแบบการป้องกันตัวทางอารมณ์ที่ถูกเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก บางคนโตมากับครอบครัวที่ไม่เคยสอนให้พูดความรู้สึก บางคนเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน จนรู้สึกว่าการเงียบคือทางรอดเดียว หรือบางคนเคยพูดแล้วไม่เคยถูกฟัง ก็เลยเลือกที่จะปิดเสียง แทนที่จะเปิดใจ แต่น่าเศร้าคือ ความเงียบแบบนี้ มันอาจเคยช่วยให้เขารอดในวันนั้น แต่ในวันนี้มันกลับทำลายความสัมพันธ์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตไปทีละนิด โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยค่ะ พี่จ๋าอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองนะคะ ว่าความเงียบที่เราใช้ มันมาจากความกลัว หรือความเข้าใจ มันมาจากความต้องการพักใจ หรือความต้องการให้ใครบางคนรู้สึกผิด เพราะเส้นบางๆระหว่าง การเงียบเพื่อรักษาใจ กับการเงียบเพื่อทำร้ายใจคนอื่น มันอยู่ใกล้กันมากกว่าที่เราคิดนะคะ และถ้าความเงียบกลายเป็นนิสัยในความสัมพันธ์ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนความรักให้กลายเป็นเกมของอำนาจ ที่ไม่มีใครชนะจริง ๆ มีแต่คนแพ้ทั้งคู่ เพราะอีกฝ่ายรู้สึกโดดเดี่ยว ส่วนคนที่เงียบก็เริ่มจมอยู่ในความเย็นชาของตัวเอง พี่จ๋าเชื่อว่าหลายคนที่เคยถูกเงียบใส่ จะเข้าใจความรู้สึกนั้นดี มันเหมือนเราถูกทิ้งไว้ในห้องที่มืดสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีคำตอบ มีแต่คิดตัวเองที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันกลายเป็นเสียงในหัวที่เริ่มตั้งคำถามว่า เราทำอะไรผิดหรอ เขาไม่รักเราแล้วใช่ไหม หรือว่าเขาอยากไปจากเราแล้ว ความเงียบทำให้เราไม่แน่ใจในทุกอย่าง แม้แต่ในคุณค่าของตัวเอง
ในทางจิตวิทยา ความเงียบจากคนที่เราผูกพันมากๆ เช่นคนรักหรือคนในครอบครัว มันไปกระตุ้นสมองส่วนอะมิกดาลา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารมณ์กลัวและความไม่ปลอดภัย เมื่อเรารู้สึกว่าถูกเมินหรือถูกตัดขาดจากการสื่อสาร สมองจะตีความว่ามันคือภัยคุกคาม เหมือนเรากำลังถูกขับออกจากฝูง ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว มันคือสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ฝังอยู่ลึกตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ เพราะในอดีต การถูกเมิน หรือการถูกตัดขาดจากกลุ่ม หมายถึงความตาย ดังนั้นทุกครั้งที่คนที่เรารักเลือกจะเงียบใส่เรา ร่างกายเราจะตอบสนองแบบเดียวกับเวลาที่เจออันตรายค่ะ หัวใจจะเต้นแรง มือเย็น เหงื่อซึม สมองสับสน รู้สึกเหมือนกำลังจะเสียบางอย่างไป ทั้งที่สิ่งนั้นอาจเป็นเพียงการไม่ตอบข้อความ หรือการไม่พูดกันในมื้อเย็น แต่กับหัวใจเรามันใหญ่กว่านั้นมาก เพราะมันคือการไม่รับรู้ในตัวตนของเรา และที่หนักกว่านั้นคือ สมองของเรามันไม่ทนต่อความไม่แน่นอนค่ะ มนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่า cognitive closure หมายถึงความต้องการหาคำตอบในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ดังนั้นเมื่ออีกฝ่ายเงียบ เราจะเริ่มสร้างคำตอบเองในหัว และแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเป็นคำตอบที่เลวร้ายที่สุด เช่น เขาคงไม่รักเราแล้ว เขาเบื่อเราแล้ว เราคงไม่มีค่าพอ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่ความจริงเลยก็ได้ แต่เรากลับเชื่อมันอย่างหมดใจ เพราะสมองเราอยากปิดจบความไม่รู้ให้เร็วที่สุด นั่นคือเหตุผลว่าทำไม SilentTreatment ถึงทรมานนัก มันไม่ได้เจ็บเพราะไม่มีคำพูด แต่มันเจ็บเพราะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อเราไม่รู้ สมองก็เริ่มเล่าเรื่องขึ้นมาเอง เรื่องที่เต็มไปด้วยความกลัว ความผิด และความไม่มั่นคงในใจ ในบางความสัมพันธ์ คนที่ถูกเงียบใส่จะเริ่มพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความเงียบนั้นหายไป ขอโทษ ทั้งที่ยังไม่เข้าใจผิดอะไร ยอมทั้งที่ใจยังไม่เห็นด้วย พูดปลอบทั้งที่ตัวเองกำลังเจ็บ เพื่อให้ได้ยินแค่เสียงตอบกลับเพียงคำเดียว มันกลายเป็นการแลกศักดิ์ศรีกับเสียงของคนรัก ซึ่งถ้ามันเกิดซ้ำๆบ่อยๆ มันจะค่อยๆทำลายความมั่นใจของคนคนหนึ่งไปอย่างช้าๆ พี่จ๋าเคยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อดาว เธอเล่าว่าตอนที่แฟนเงียบใส่ เธอแทบกินไม่ได้ นอนไม่หลับ จนถึงขั้นร้องไห้ทุกคืน แต่สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่เพราะเขาไม่พูดนะคะ แต่เพราะเธอไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้เขากลับมาพูด มันคือการรอคอยแบบไม่มีวันรู้ว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่ มันคืออยู่กับความเงียบที่ไม่มีจุดจบ ในอีกมุมหนึ่ง คนที่เลือกเงียบอาจไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย แต่เขาเองก็อาจกำลังหนีจากความกลัวในใจตัวเองเขาก็ได้ เขาอาจกลัวพูดผิด กลัวเสียเปรียบ กลัวจะยอมรับว่าตัวเองก็เจ็บปวด หรือกลัวว่าการพูดจะทำให้ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่อยากยอมรับ ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจเริ่มเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ดังนั้นความเงียบจึงกลายเป็นกำแพงที่ทั้งคู่สร้างขึ้นพร้อมกัน คนหนึ่งกลัวจะเสีย คนหนึ่งกลัวจะเจ็บ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เสียกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ความเงียบมันไม่ได้เป็นแค่ช่วงพักของอารมณ์เสมอไป แต่มันอาจเป็นรอยร้าวของใจที่ค่อยๆ ขยาย จนกลายเป็นระยะห่างที่เรากลับมาเชื่อมต่อกันไม่ได้อีกเลย หลายครั้งเรามักคิดว่า ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวทะเลาะกันอีก ของเงียบไว้ก่อน เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง แต่รู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่เราตัดสินใจเงียบ แทนที่จะคุย เรากำลังวางอิฐอีกก้อนหนึ่งในกำแพงที่ชื่อว่าระยะห่างทางใจโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ ในช่วงแรกความเงียบอาจจะดูเหมือนทางออกที่ปลอดภัย เราคิดว่ามันคือการพักใจ การให้เวลาทั้งคู่ได้ทบทวน แต่เมื่อความเงียบถูกยืดออกไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มเปลี่ยนจากพื้นที่พักใจ กลายเป็นพื้นที่ปิดกั้น คนหนึ่งไม่กล้าพูด อีกคนไม่กล้าถาม และทั้งคู่ต่างก็รอให้อีกฝ่ายเริ่มก่อน ผลคือไม่มีใครเริ่มเลย และความสัมพันธ์ก็ค่อยๆ เย็นลงอย่างช้าๆ เหมือนน้ำแข็งที่กอกหนาขึ้นทุกวัน พี่จ๋าเคยคุยกับคู่รักคนหนึ่งชื่อเมย์กับโอ พวกเขาคบกันมาห้าปี เมย์เป็นคนพูดเยอะตรงไปตรงมา ส่วนโอเป็นคนเงียบๆ ขี้รำคาญ พอทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อย เช่นเรื่องลืมโทรกลับ โอก็จะเงียบไป ไม่ตอบ ไม่อธิบาย เมย์ก็จะพยายามคุย แต่นานๆเข้าก็เริ่มเหนื่อย เธอเล่าว่าตอนแรกเรายังพยายามง้ออยู่ แต่พอหลายครั้งเข้าเริ่มรู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้ว เพราะพูดไปก็เหมือนคุยกับกำแพง นั่นแหละค่ะ ความเงียบมันทำงานแบบนั้น ทีละนิด ทีละหน่อย จนวันหนึ่งเราหันกลับมามองแล้วพบว่าคนที่เคยนอนกอดกันทุกคืน ตอนนี้กลับนอนหันหลังให้กันโดยไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไป มันไม่ได้เกิดจากการทะเลาะกันใหญ่โต แต่มันเกิดจากสิ่งที่ไม่ได้พูดสะสมมานานเกินไป และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อความเงียบกลายเป็นเรื่องปกติ สมองของเราจะเริ่มปรับตัวค่ะ มันจะเริ่มชินกับการไม่พูดจนกลายเป็นนิสัย เราจะเริ่มรู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้น เขาไม่ฟังอยู่ดี อยู่เงียบๆดีกว่า ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ คือช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มตายไปอย่างช้าๆ เพราะเมื่อการสื่อสารหายไป ความเข้าใจก็หายไปด้วย และเมื่อความเข้าใจหาย ความผูกพันก็จะเริ่มลดลง จนกลายเป็นเพียงความเคยชินที่ยังอยู่ แต่ไม่มีชีวิต ในทางจิตวิทยา นักวิจัยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า emotional withdrawal หรือการถอนตัวทางอารมณ์ ซึ่งหมายถึงการที่คนหนึ่งค่อยๆ ปิดใจ ไม่ตอบสนองทางอารมณ์อีกต่อไป แม้อยู่ด้วยกันแต่เหมือนอยู่คนละโลก คนหนึ่งพยายามจะเข้าหา แต่อีกคนกลับนิ่งเฉย จนสุดท้ายคนที่พยายามก็เริ่มถอยออกมาเช่นกัน เพราะไม่มีใครอยากพยายามกับกำแพงที่ไม่เคยเปิดประตู พี่จ๋าเคยได้ยินคำพูดหนึ่งจากผู้หญิงวัย สี่สิบ ต้นๆ ที่แต่งงานมาเกือบ สิบ ปี เธอบอกว่าเราสองคนไม่ได้เลิกกันนะ แต่เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันจริง ๆ เหมือนกัน เราแค่แชร์บ้านเดียวกันแต่ไม่ได้แชร์หัวใจ ฟังแล้วสะเทือนใจมากเลยค่ะ เพราะมันคือผลลัพธ์ของความเงียบที่ถูกละเลยมานานเกินไป ในความสัมพันธ์ ความเงียบไม่ใช่ศัตรูหรอกค่ะ ถ้ามันถูกใช้ในเวลาที่เหมาะสม เช่น เงียบเพื่อลัง เงียบเพื่อทบทวน แต่เมื่อใดที่ความเงียบถูกใช้เพื่อหลบหนี หรือลงโทษ มันจะเป็นมีดที่คมกว่าคำพูดใดหรอกค่ะ เพราะมันตัดสายใยของความเข้าใจได้อย่างแนบเนียนที่สุด และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ความเงียบจะไม่ใช่เพียงการไม่พูดอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นภาษาที่บอกว่า ฉันไม่อยากเข้าใจเธอแล้ว และตรงนั้นแหละค่ะ ที่ความสัมพันธ์เริ่มไม่เหลือที่ว่างให้คำว่าเราอยู่ในประโยคเดียวกันอีกต่อไป
ดังนั้นถ้าตอนนี้ใครกำลังรู้สึกว่าระหว่างเรามันเงียบเกินไป ลองถามตัวเองเบาๆนะคะว่า นี่คือความเงียบที่กำลังรักษาเรา หรือกำลังทำร้ายเรา เพราะกำแพงทุกกำแพงไม่ได้ถูกสร้างจากอิฐเสมอไป บางกำแพงถูกสร้างจากความไม่พูด และมันหนากว่าที่เราคิดมาก ถ้าเราเป็นคนที่กำลังเจอกับ SilentTreatment หรือกำลังเผลอใช้มันกับใครโดยไม่รู้ตัว เราควรทำยังไงเพื่อไม่ให้ความเงียบกลืนความรักไปทั้งใจ สิ่งแรกที่พี่จ๋าอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนเลยนะคะ คือ คุณไม่ต้องแก้ทุกอย่างด้วยการพูดในทันที และคุณไม่จำเป็นต้องไล่ตามใครที่เลือกจะเงียบใส่คุณอย่างจงใจ เพราะการรักษาความสัมพันธ์ไม่ใช่การยอมทุกอย่าง แต่คือการรู้ว่าเมื่อไรควรเข้าใกล้ และเมื่อไรควรรักษาระยะให้หัวใจปลอดภัย พี่จ๋าอยากให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะ อย่าโทษตัวเองในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำ เพราะเมื่อเราถูกเงียบใส่ สมองเราจะรีบสรุปทันทีว่า ฉันต้องผิดแน่ ๆ หรือเขาไม่รักเราแล้ว แต่นั่นอาจไม่ใช่ความจริงเลย SilentTreatment มักสะท้อนอารมณ์ที่จัดการไม่เป็นของอีกฝ่ายมากกว่าจะบอกว่าคุณเป็นปัญหา เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งรีบรับความเงียบของเขามาเป็นตราบาปในใจของตัวเองนะคะ
ต่อมาคือ อย่าพยายามไล่ตามในจังหวะที่อารมณ์ยังเดือด พี่จ๋ารู้ค่ะว่ามันยากมาก เวลาคนที่เรารักเงียบใส่เรา ความเงียบมันเหมือนบีบหัวใจให้ต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ยิ่งเราไล่ ยิ่งเราพยายามขอคำตอบในตอนที่อีกฝ่ายยังปิดใจ ความเงียบจะยิ่งกลายเป็นอำนาจที่เขาใช้ควบคุมสถานการณ์โดยไม่รู้ตัว ให้เวลาผ่านไปสักระยะก่อนค่ะ ให้ทั้งเขาและเราสงบลงบ้าง แล้วค่อยเปิดใจคุยกันในเวลาที่พร้อมจะฟังจริงๆ แต่การให้เวลาไม่ได้แปลว่าให้เขาเงียบตลอดไปนะคะ เราสามารถให้เวลาได้อย่างมีขอบเขต เช่น พี่เข้าใจนะว่าเธออยากอยู่คนเดียว ขอให้เวลาสักสองวัน ถ้าเธอพร้อมเมื่อไหร่ เรามาคุยกันดีๆ ได้ไหม เพราะการสื่อสารแบบนี้แสดงถึงการเคารพทั้งสองฝ่าย คือเราให้พื้นที่แต่ไม่ยอมให้ความเงียบกลายเป็นการลงโทษ จากนั้นลองพูดด้วยใจไม่ใช่ด้วยความกลัว ถ้าเราต้องพูดกับคนที่เงียบใส่เรา ลองพูดแบบนุ่มนวลแต่จริงใจ เช่น พี่รู้ว่าเธออาจยังไม่พร้อมจะคุยตอนนี้ แต่พี่แค่อยากให้รู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้ พร้อมฟังเสมอ แต่อยากให้เราพูดกันตรงๆ เพราะพี่ไม่อยากให้ความเงียบกลายเป็นกำแพงระหว่างเรา บางทีคำพูดที่มาจากความอ่อนโยน อาจสั่นสะเทือนหัวใจได้มากกว่าการตะโกนเสียอีกค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ อย่าปล่อยให้ความเงียบของอีกฝ่ายมากำหนดคุณค่าในตัวเรา เพราะคุณยังมีคุณค่าแม้ในวันที่ไม่มีใครพูดกับคุณเลย การที่ใครบางคนเลือกจะเงียบ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีค่านะคะ มันแค่บอกว่า เขายังไม่รู้วิธีสื่อสารอย่างมีวุฒิภาวะ อย่าลืมว่าการไม่พูดของเขาไม่ใช่คำตัดสินในคุณค่าของเรา แล้วถ้าในใจลึกๆ เรารู้ตัวว่าบางครั้งเราเองก็เคยใช้ความเงียบเป็นเกราะกำบังหรืออาวุธ พี่จ๋าอยากให้ลองถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาค่ะว่า ฉันเงียบเพราะอยากให้เขารู้สึกผิด หรือฉันเงียบเพราะยังไม่พร้อมจะพูดความจริง ถ้าเป็นอย่างหลัง พี่จ๋าอยากให้เราลองเปลี่ยนวิธีพูด เช่น ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมคุย ขอเวลาหน่อยนะ แค่นี้ก็เปลี่ยนจากความเงียบที่ทำร้าย เป็นความเงียบที่รักษาได้แล้วค่ะ จำไว้นะคะว่า ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ไม่เคยมีปัญหา แต่มันคือความสัมพันธ์ที่กล้าพูดเมื่อมีปัญหา เพราะทุกครั้งที่เรากล้าพูด เรากำลังซ่อมแซมกำแพงให้กลับมาเป็นสะพานอีกครั้ง สุดท้ายนี้พี่จ๋าอยากบอกทุกคนไว้เบาๆนะคะ ว่าถ้าคุณกำลังเจอกับความเงียบ อย่าให้มันกลืนหัวใจคุณไปจนหมด เพราะบางทีอีกฝ่ายอาจจะยังไม่พร้อมเปิดปาก แต่คุณสามารถเปิดใจของตัวเองได้เสมอ เพื่อไม่ให้ความเงียบกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวเองไปค่ะ ในโลกนี้ความเงียบไม่ได้มีแค่แบบเดียวหรอกค่ะ มันมีทั้งความเงียบที่เย็นชา และความเงียบที่อบอุ่น ความเงียบที่ทำให้เจ็บ และความเงียบที่ทำให้ใจนิ่งขึ้น ความแตกต่างมันอยู่ที่เจตนาของคนที่เลือกจะเงียบ ว่าเงียบนั้นเพื่อหนี หรือเพื่อเข้าใจ ความเงียบที่ทำร้ายคือความเงียบที่มาพร้อมกับการปิดประตูใจ มันคือการเงียบที่เกิดจากความเย็นชา ความต้องการควบคุม หรือความตั้งใจจะลงโทษอีกฝ่ายให้รู้สึกแย่ แต่มันก็ยังมีอีกแบบหนึ่งที่สวยงามกว่านั้นค่ะ คือความเงียบที่มาจากความรัก ความเงียบที่ไม่ใช่การผลัก แต่เป็นการถอยออกมาเล็กน้อย เพื่อฟังเสียงหัวใจของทั้งคู่ให้ชัดขึ้น บางครั้งการสื่อสารที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ที่การพูดมาก แต่อยู่ที่การเงียบในจังหวะที่ถูกต้อง เงียบเพื่อฟังไม่ใช่เพื่อหนี เงียบเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อทำให้ใครรู้สึกผิด เงียบเพื่อให้พื้นที่ ไม่ใช่เพื่อสร้างระยะห่าง เงียบเพื่อให้คำพูดที่ออกมาหลังจากนั้น มีคุณค่ามากกว่าการพูดตอนที่อารมณ์ยังไม่พร้อม พี่จ๋าเคยเห็นคู่รักคู่หนึ่งค่ะ ที่ทะเลาะกันแรงมาก ทั้งคู่มีเหตุผลของตัวเองต่างพูดจนไม่มีใครฟังใคร สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นบอกแค่ว่า ของเงียบสักพักนะ ไม่ใช่เพราะไม่อยากคุย แต่เพราะอยากคุยในวันที่ไม่ทำร้ายกันด้วยคำพูด แล้วเธอก็ขอเวลาสองวัน พอถึงวันที่กลับมาคุยกันใหม่ น้ำเสียงของทั้งคู่เปลี่ยนไปเลยค่ะ ไม่มีใครพูดเสียงดัง ไม่มีคำว่าเธอผิดหรือฉันถูกเหลือ เหลือเพียงประโยคเดียวที่เธอบอกว่า ตอนที่เงียบ ฉันไม่ได้หนีปัญหา ฉันแค่พยายามเข้าใจว่าฉันรักเธอมากพอไหมที่จะพูดโดยไม่ทำร้ายเธออีก นั่นแหละค่ะ ความเงียบที่รักษา มันไม่ทำให้ใครต้องรู้สึกโดดเดี่ยว แต่มันให้โอกาสทั้งสองฝ่ายได้กลับมาฟังเสียงหัวใจของกันและกันอีกครั้ง เพราะบางครั้งเสียงหัวใจมันเบามาก ถ้าเรายังพูดกันไม่หยุด เราอาจจะไม่ได้ยินมันเลย ในความสัมพันธ์ที่ดี เราไม่จำเป็นต้องพูดตลอดเวลา แต่เราต้องรู้ว่า เมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ เพราะคำพูดที่ออกจากอารมณ์ มักทำร้าย แต่คำพูดที่ออกจากความเงียบที่มีสติ มักจะเยียวยา ดังนั้นพี่จ๋าอยากให้ทุกคนลองมองความเงียบใหม่อีกครั้งนะคะ อย่ามองว่ามันเป็นศัตรูของความรักเสมอไป แต่ให้ระวังอย่าให้มันกลายเป็นอาวุธที่เราใช้ต่อกัน ให้มันเป็นเครื่องมือที่เราจะใช้รักษากันและกันดีกว่า ลองเงียบในวันที่อยากพูดเพราะโกรธ ลองพูดในวันที่หัวใจเริ่มนิ่ง และลองฟังกันอย่างแท้จริง ในวันที่ต่างคนต่างไม่เข้าใจ เพราะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ไม่ได้อยู่รอดเพราะใครพูดเก่งกว่า แต่เพราะทั้งคู่อยากเข้าใจกันมากกว่าชนะกัน และถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ความเงียบกำลังกลืนกินความสัมพันธ์ของคุณอยู่ พี่จ๋าอยากให้รู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเงียบตามเขาเพื่อให้เขารู้สึกถึงคุณ แต่อย่าใช้เสียงของคุณทำร้ายเขาเพื่อให้เขาเข้าใจคุณเช่นกัน จงเลือกพูดในวันที่ใจพร้อมจะฟัง และฟังในวันที่อีกฝ่ายพร้อมจะพูด เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสื่อสารที่รักษาใจค่ะ ความเงียบไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้มันเพื่ออะไร ถ้าใช้เพื่อรักษา มันจะสร้างความสงบ แต่ถ้าใช้เพื่อหลบหนี มันจะสร้างระยะห่าง และจำไว้นะคะว่า การสื่อสารไม่ได้แปลว่าต้องพูดเยอะ แต่แปลว่าเรากล้าพูดความจริง ด้วยใจที่ยังรักกัน อย่าให้ความเงียบกลายเป็นกำแพงของความเข้าใจ แต่จงให้มันเป็นช่วงพักระหว่างบทสนทนา ที่เราจะได้เรียนรู้กันใหม่ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนกว่าเดิมค่ะ เรื่องราวจากใจที่อยากจะฝากไว้ให้ใครก็ตามที่เคยเจ็บจากความเงียบได้รู้ว่า เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสื่อสารอย่างอ่อนโยน โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกเมินอีกต่อไปค่ะ